สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ สนามบิน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะ อันนี้สนามบินที่นี่เราคือที่ไต้หวัน แล้วก็ผู้โชคดีของเราอยู่ข้างหลังนะคะ ผู้โชคดีที่ได้ Lucky Land มา 4 คน แต่ว่าได้ 2 คนค่ะ <laughs> ทีนี้ก็คือลุ้นมาก คือทริปนี้ผู้สูงวัย เย้
โบกมือนิดนึงค่ะ
ไม่รู้จะไปไหน
มา เราก็ตามผู้นำทางเสื้อส้มไปนะคะ
ออกจากสนามบินเราก็เดินตามหาป้าย MRT มาเรื่อยๆนะคะ จริงๆอยากจะบอกว่าเราก็หลงทางเหมือนกัน เราก็อ่านตามป้ายแล้วเดินมาเรื่อยๆค่ะ
เดินตามมานะ
เราได้บัตร MRT ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไต้หวันนะคะ เราก็มาแลกที่หน้า Information ก่อนที่จะเข้า MRT หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปขึ้นรถไฟได้เลยค่ะ หน้าตาผู้โชคดีขึ้นรถไฟนะคะ ตอนนี้ขึ้นรถไฟจากสนามบินเถาหยวนไป Main Taipei Station น่าเครียดอะไรไม่รู้
อันนี้คือหน้าตาคงไม่ได้
หน้า
นอน
ยิ้มหน่อยพ่อ กำลังอ่านอยู่เครียดจัง
ยังไม่เป็นโควิด
ยังไม่เป็นโควิดใช่ไหม
ยังค่ะ
กลับไปทริปนี้ขอให้โชคดีเหมือน Lucky Land
Lucky Land ก็ไม่ได้นะ
เออ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้อยู่2คนค่ะ อีก2คนคือได้เบื่อมากทริปนี้เพื่อคนสูงวัยเท่านั้น
สวมาสี่ท่านให้สองท่าน
มา 4ท่านได้2ท่านจ้า
ทริปอะไรอ่ะ
ทริปสูงวัย
ตรงนั้น
ทริปเอี่ยงวะทริปเอี่ยงวะ งง เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะดูเลย
แต่วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิด
รองเท้าเลยท้องฟ้าแบบไม่สวยเลยอะ แดดไม่มีมันมาเหมือนฝนเมฆ
เมฆเยอะ
ฝนเยอะ
แต่ว่าบ้านเขาก็ออกแนวป่าเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
ก็ป่าเลย เพราะว่ามันอยู่นอกเมืองมันเป็นแบบเขาๆหน่อย เมาส์ขำๆบนรถไฟระหว่างเข้าเมือง และเราก็ถึงแล้วไทเป เย้
เราจะเริ่มเดินทางไปฝากกระเป๋าเนาะ Navigator กำลัง search อยู่ บรรยากาศโดยรอบ ไป ไปเลยค่ะ ก็จะมีคนปัก
เอาจริงๆ Navigator ก็หลงทิศหลงทางเหมือนกัน มาครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแหละ
ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 20 องศานะคะ เราก็จะเดินทางไปฝากกระเป๋า เมื่อกี้เพิ่งข้ามสะพานมา ไอ้ข้ามทางม้าลายมาเนาะ แล้วก็ขึ้นบันได แล้วก็เดินต่อ
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาจนถึง ไทเป Station Baggage Service Center นะคะ ที่ฝากกระเป๋าของเรา จริงๆก็เดินไกลอยู่นะ จากสถานีMRT Express เถาหยวน เงียบเหงาอยู่นะคะ นี่เรามาฝากกระเป๋าที่นี่กันไทเป Station Baggage เถาหยวน นี่เราอยู่ที่หน้าที่ฝากกระเป๋านะคะ ก็คือที่ Main Taipei Station แล้วเราฝากกระเป๋าเดินทางทั้งหมด
อ่ะฮะ
4 ใบ ก็คือเราฝาก 1 วัน เขาไม่จำกัดเวลานะคะ แต่ว่ามารับตอนไหนก็ได้ก่อน 2 ทุ่มเวลาที่นี่
อือฮึ
เขาก็คิดใบละ 50 บาท ทั้งหมดแล้ว 4 ใบ แล้วก็ทั้งหมด 200 บาทนะคะ โอเค เราฝากกระเป๋าแล้วไปเที่ยวกันต่อเลย แนะนำฝากกระเป๋าที่นี่นะคะ ที่ Main Taipei Station ราคาดี หลังจากนั้นเราไปเที่ยวกันต่อเลย ลงที่สถานีสวนสัตว์ไทเป เราก็จะเห็นกระเช้าเหมาคงอยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็เดินไปตรงนู้นกันเลย แพนด้า รูปปั้นแพนด้านะคะ และนี้ก็มีสนามเด็กเล่นไม่มีเด็ก มีตัวการ์ตูน มาสคอต แล้วก็ข้างหน้าเราก็จะเห็นเป็นกระเช้าเหมาคง กำลังเดินไปนะคะ บรรยากาศดีแล้วเหมือนฝนจะตกครึ้มๆแถวขึ้นกระเช้าเหมาคงนะคะ แถวของตัวพื้นธรรมดาก็คือเลกูล่าจะแถวสั้นกว่า ถ้าเกิดเป็นพื้นใสจะแถวยาวมากเลยนะคะ อีกแถวหนึ่งโอเค มาได้ขึ้นแล้วนะคะ
เออโอ้
กระเช้า
สุดยอดเสียว
ครั้งแรกครั้งแรกไม่เสียวหรอก เพราะว่าพื้นไม่ใช่
สุดยอดเสียว
เราเป็นธรรมด
วัน
สุดยอด
า
นี้เรามานั่งกระเช้ากัน
เสียว
ความรู้สึกหน่อยครั้งแรกเป็นไง
เป็นไงครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ขึ้น
ก่อน
ตื่นเต้นจังเลย
หัวมาก
จะมาก็นั่งรถไฟฟ้าก็ มีแอบงีบหลับหลายคน
ผิดผิดถูกถูก
ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
<laughs> ไปแล้วนะ
ความแข็งแกร่ง
แน่แน่
โอ้ตายแล้ว
เออ ซิ่งนะ
แน่แน่
ว่าไม่ขี่หอ ว่าไม่ขี่หอก็ว่าปั่น
แน่แน่แน
โอ่้ ความขี่หอก็ว่าปั่นเว้ย
โอ้เสียงลม โอ้ยบรรยากาศข้างหลังสวยมากเลย ลองมองคงไปข้างล่างนี่ เออ
ภูเขาภูเขา
เนี่ยค่ะทั้งขาไปขากลับกระเช้าก็จะเยอะๆเลย
เยอะกระเช้ามาก
โอ้สวยมากสวยจังเลย นางงามโบกแล้ว
ก็แอบไม่ค่อยชัดนิดนึงเพราะว่าข้างนอกมันหยดน้ำเนาะฝนโปรย
ฝนตกค่ะ ฝนตกปลอยปลอย
วิวก็ ฟิวธรรมชาติภูเขา
นี่สถานีที่หนึ่งใช่ไหมที่เขาเขียน
ใช่
ที่สองแล้ว
เราไปสุดเลยนู่นถึงนู่นเลยค่ะ
เหรอ
เราซื้อสถานีสุดท้ายเลยเหมากงก็คือข้างบนก็จะมีวัด
ที่สี่
จริงๆสถานีที่สองนี่ข้างหน้าที่เห็นมีวัดนะคะอันนั้นสถานีที่สามอ่ะมันจะขึ้นไปอีกนิดนึง
อืม
แต่ข้างบนก็จะมีวัดอีกเหมือนกัน
เครื่องแรกขึ้นมาฮอดนี้ แล้วนี่เครื่องที่สองขึ้นไปฮอด
โอ้มันมีบันไดข้างหลังมีบันไดเดิน trail ด้วย นี่เห็นเปล่า
มันสูงมันสูง
บันไดไม่แน่ใจว่าเป็นบันไดเดิน trail หรือว่าทางน้ำอ่ะ เนี่ยเห็นปะ
น้ำด้วย
เออทางน้ำไม่ใช่เดิน trail นี่สูงสูงขึ้นไปตรงนี้
แค่
ไปแล้ว
เราจะขึ้นต่อนะคะ
ไปต่อจ้า
ชันมาก
กระตุกแรงมา
ชันมากไง
ก เหมากงสัญลักษณ์แล้วก็มีร้าน Tea House Coffee อยู่ข้างหน้า บรรยากาศโดยรอบ แอบมีแดดมันขึ้นมาข้างบนมีแดดเฉยเลยนะ ตอนแรกแบบไม่มีแดด สถานีเมาคง station
บรรยากาศข้างบนรอบๆสถานีเหมากง มีร้านชาเยอะ แล้วก็ขึ้นมาเพื่อชมเมืองไทเปนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามองไม่เห็นเลยตึกไทเป 101 เพราะว่าหมอกฝนลงเยอะค่ะ
ถือว่าเยอะอยู่นะ
เดินขึ้นไปเพื่อไปดื่มชากับทานขนม แต่ว่าลืมถ่ายคลิป เราไปดูรูปกันดีกว่า
คือผู้ใหญ่กลัวค่ะรอบนี้ก็เลยต้องให้นั่งฝั่งนี้
สู้สู้ โอเค
ไม่คือกลัว แล้วก็คือสถานีแต่อันนี้คือสถานีที่ยาวที่สุด คือมีคนไม่ไหวใจสั่นแรง <laughs> อยู่สองคน
ก้นวิววิว
ไม่ยอมจะนั่งแท็กซี่กลับ
ขากลับเรานั่งแท็กซี่กันเข้าเมืองต่อด้วยการช้อปปิ้งที่ถนนคนเดินซีเหมิน
คึกคักมากเลย ตลาดถนนคนเดินซีเหม็นนะคะ ก็จะจัดกิมมิคการ์ตูน มีน้องหมาออกมาเดินด้วย เอ๊ะน้องหมา น้องกบ ชอบมากเลย ไม่เอา เราจะไปซอยไหนซอยนี้ กบที่แบบกวนๆหน่อยปะตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบไอเนี่ย ตัวการ์ตูนที่แบบมันแบบตลก
ถนนคนเดินซีเหมินเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นของไทเป และที่พักเราอ่ะก็อยู่ในซีเหมินเลย
แอมบ้า นี่มีสตรีทฟู้ดข้างๆด้วย เมื่อกี้มีคนต่อเต็มเลยอะตรงเนี้ย ไอเนี่ยข้างหน้า
ตรงนู้น ไม่มันจะมีเข้าไปตรงนี้อยู่
ข้างหน้าตรงร้านเมื่อกี้ คนต่อเต็มเลยที่เป็นเกี๊ยวทอดอะหอมอยู่นะ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวทอด
น่าสนอยู่
อะไร อันนี้ก็น่ากิน
ถนนคนเดินเนี่ยคนจะคึกคักช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมีร้านค้ามาเปิดตามถนนเยอะ
นี่ไงดองกี้ ใช่เราอยู่ได้ใกล้ดองกี้ไง ที่พักดีมากเลยนะ อยู่ใกล้แบบว่าทุกอย่างอะ แนะนำที่พักที่นี่เลย แต่ว่าอาจจะเข้าซอยหน่อยรถใหญ่เข้าไม่ได้ นี่คือข้อจำกัดของที่นี่ ห้องโดยรวมถือว่าสะอาด เราก็จะเดินทะลุข้ามถนนไป เราอยู่เซียเหนิงนะคะ นี่ค่ะเดิน อ๋อเขาปิดถนนเหรอ ให้เดินอย่างเงี้ยเลยเหรอ ถ่ายอยู่แล้ว American Restaurant and Bar
ปิดถนนเอคนเดินเลยนี่นะ
ใช่
ปิดเลย
ใช่
เออ
อันนี้ก็งาน
ไป
นี่เขาทำงานศิลปะเนี่ย ที่คนให้เพ้นท์อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวแอบไปดูนิดนึง
จะถ่าย
ขอเดินเข้าไปดูหน่อยเขามุงอะไรกัน เฮ้ยลุงมาวาดภาพศิลปะเหรอเนี่ย อุ๊ยทำจากสเปรย์พ่นสีด้วย ภาพเก๋มากสวยดี แล้วนั่งทำอยู่คนเดียวเลยนะ อินดี้ไม่ไหว มีงานมาขายด้วย ข้างหน้าก็มีคนมาซื้อ อ่ะ แล้วจ่ายตังค์เลย อ๋อ โอเค ลุงทำดูเพลินมากเลยชอบ ข้างๆก็มีการแสดงโชว์ต่างๆ แต่ที่เราชอบที่สุดเลยเห็นจะเป็นโชว์ร้องเพลง เพราะว่าร้องเพลงเพราะมาก
给你的伤害，我原谅不了我，就请你当作我已不在。我张开双眼看。
อากาศเย็นเดินเล่นชิลๆ ผ่านมาก็เจอขบวนแห่ หยุดดูซะหน่อยเขาแห่อะไรกัน ขบวนแห่แต่ละขบวนจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ที่สังเกตเลยก็คือจะมีเทพเจ้า น่าจะเป็นขบวนแห่เกี่ยวกับเทพเจ้า แต่เราไม่แน่ใจว่าใช่จริงๆหรือเปล่า ภารกิจก่อนเข้าที่พัก เรามาตามหาบัตร Easy Card แล้วเราต้องมาหาที่นี่ เซเว่น ซาริโอ
อ๋อ มันเป็นแค่นี้อะเซเว่น ไปดูข้างในว่ามันมีอะไรกันเซเว่น ซาริโอ ตามหา บัตร Easy Card อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ช่วงแนะนำและรีวิวห้องพัก
ตอนนี้นะคะเราจะเข้าที่พักกันเราจะมารีวิวที่พักกัน
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องพักที่โรงแรม Hatago The Alley ซีเหมินติงนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในห้องมีอะไรกันบ้าง เข้ามาดูเลยค่ะ
เข้ามาค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีทั่วไปเลยก็จะเปิดเข้ามานะคะ ก็จะมีห้องน้ำ อิสริย เขาจะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างหน้า ก็จะมีข้างล่างมีลิ้นชัก ก็มีของมีไดร์ให้นะคะ มีไดร์ตัวเล็กให้ แล้วก็มีชักโครกที่นี่ถ้าเกิดจะสอบจะถามเนี่ยจะเป็นชักโครกที่ไม่มีสายชำระแต่จะเป็นของญี่ปุ่นค่ะแทน แล้วก็ มีเครื่องอาบน้ำต่างๆครบนะคะ มีฝักบัว มีแชมพู มียาสระผม ค่ะ มาในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยเราเปิดมา เราก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้าตู้เล็ก แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้ สามารถวางกระเป๋าได้นะคะ ก็ขนาดใช้ได้เลย ไม่ ใหญ่จนสุดประตูนะ แล้วก็เป็น ที่วางกระเป๋าค่ะ ตัวนี้เราก็ขอเอาสัมภาระวางไว้ตรงนี้ก่อน ทีวีที่นี่จอใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ในส่วนของลิ้นชักก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีเก้าอี้ที่ให้นั่งทำงานได้ด้วยค่ะ มีเก้าอี้หนึ่งตัว แล้วก็มีเก้าอี้ที่นั่งข้างเตียง ไว้ชมบรรยากาศข้างๆที่อันนี้ก็คือจะเป็นตึกข้างๆนะคะ เป็นห้องข้างๆ ซึ่งก็จะติดกับตึกข้างๆเลย ฉะนั้นเราก็จะทำการปิดตึกไว้นะคะ แล้วก็เตียงนอนเราก็เป็นขนาด 6 ฟุตนอนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะที่พักของเรา
บินมาถึงไทเปวันแรกเราไม่ได้พักผ่อนเลย พรุ่งนี้จะเป็นยังไง รอติดตามชมตอนต่อไปเลยค่ะ